แว่นตาสกปรกล้างทำความสะอาดยังไงให้ใสปิ๊งเลนส์ไม่มีรอย แล้วก็ไม่ต้องเช็ดแว่น เดี๋ยวคลิปนี้นะครับตามมาดูกันเลยครับผมเอาแว่นตามาล้างน้ำเปล่า เอาพวกฝุ่นละอองต่างๆ หน้าแว่นตาออกสักรอบนึงก่อน ต่อไปก็เอาน้ำยาล้างจานนะครับ บีบมาใส่มือสักนิดเดียวพอ แล้วก็เอาน้ำยาล้างจานเนี่ยทำให้เป็นฟองนะครับ แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดที่แว่นตาของเราได้เลย ล้างทั้งตัวแว่นแล้วก็ตัวขาแว่นขอบแว่นให้เรียบร้อยครับ เราอาจจะล้างรอบหรือ2รอบก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำเปล่า เอาพวกฟองน้ำยาล้างจานเนี่ยออกให้หมดเลย เสร็จแล้วก็เอาแว่นตานะครับมาวิ่งผ่านน้ำไปมา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เอาแว่นตาเนี่ยมาตากโดยที่เราไม่ต้องทำการเช็ดที่เลนส์นะครับ อาจจะเอากระดาษทิชชู่นะครับผมมาซับน้ำที่บริเวณขอบแว่นด้านบนแล้วก็ด้านล่างสักนิดหน่อย เอาแค่หยดน้ำนะครับที่ติดอยู่ที่ขอบแว่นออก แล้วก็ทิ้งไว้แห้งสักพักหนึ่ง นี่ครับแว่นตาก็แห้งเรียบร้อยนะครับพร้อมนำมาใส่ใช้งานได้แล้ว แว่นตาเนี่ยก็ใสปิ๊งเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเช็ดอะไรทั้งนั้น นี่ก็เป็นการล้างทำความสะอาดแว่นตาที่ช่วยรักษาเลนส์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ